หมากม่วย เป็นผลไม้ที่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเอิ้นขานกัน ชื่ออาจสิบ่คุ้นหู ผู้ลางคนอาจสิบ่เคยเห็น แล้วก็อาจสิบ่เคยกิน พ่อใหญ่สาก็คือกันครับ หัวก็ได้ไปเห็นนี่ล่ะ มันเป็นหมากไม้ที่เกิดขึ้นตามป่าครับ เป็นเครือยาวไป ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ากินได้ครับ แปลกคือกันเด้ เป็นผลไม้โบราณเนาะ ไปฮู้ไปเบิ่งวิธีการที่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ดกินกันครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดกินกันแนวใด หมากม่วยว่าติ โอ้ ชื่อแหม ผู้ใดเคยกินแน่ก็คอมเมนต์มาบอกพ่อใหญ่สาแหน่เด้อ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดครับ หมากม่วยนี่ มันมักเกิดอยู่ตามป่าตามโคกครับ ลองไปถามผู้เฒ่าผู้โถเบิ่งเนาะ มา มา ตามพ่อใหญ่สามาครับ
หมากม่วยนี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังกินพ่อ
ว่าต้มเลยเนาะ
ต้มกินกับหยัง
ต้มกินละลาดนี่แหละ
ต้มกินซื่อๆ นี่
เออ มันร่อนบ่เด้
โอ้
มันร่อนซะก่อน
แกนพุ้นแหล้ว
เก็บไปตากนี่ให้มันร่อนซะก่อน ฝนตก
โอ้ ให้เปลือกแดงๆ ข้างนอกนี่หลุดออกก่อน
เออ
โอ้
แล้วไปต้มกินบัดนี้ โอ้ย แกะกรอบกิน
กินแกนมัน กินในนั่งทางในมัน
เออ กินบักกอสอง
โอ้ คือบักกอนี่ว่าติ มัน
เออ
นึกว่ามันกินทางนอกมัน
บ่ กิน
บ่ต้มก็คั่วล่ะ
เด็กน้อยกินดีตัว เด็กน้อยกินดี
เออ พูดเป็นเครืออยู่
คั่วก็ได้
เป็นเครืออยู่
เออ เนี่ยบักม่วยน่ะ
โอ้
แต่พ่อแต่แม่นี่ โอ้ย ว่า
เออ
มันบ่อยากมีแล้วคนเฒ่า
ซุมื้อนี้เขาบ่กินแล้ว คนสมัยใหม่ แต่พ่อแต่แม่เขาบ่ว่าแล้ว
แต่บักกอยังบ่ฮู้
เออ
รถคือมวยเขาว่า นี่ก็สิมีอยู่ถ้ำพระ วัดป่านี่ วัดป่า
แต่บักกอก็บ่อยากเป็นหมาก
บ่อยากเป็นแล้ว เป็นแต่ปีมัน เป็นแต่ปีมัน
ก่อนกกอวงใดว่ามันเห็ดละโงก
กินหมาก
แม่น
แสดงว่ากินแห้งมันบ่พ่อ
เออ มาคั่ว มันร่อนแล้วมาคั่ว
โอ้ มันร่อนซะก่อนจึงเอามาคั่ว
เออ คั่วแล้ว โอ้ย กิน อ๋อ เด็กน้อยนี่มักโพด
มันคือบักบกบ่
เออ มันกันแล้ว
คือบักบกบักกอไปซั่น
นี่หน้าแกนมันนะ
เออ
เออ
แกนมัน
ในมัน
เออ
แกนนอกมันนี่
ครับ
ข้างในมันสิเป็น
ต้องแกะออกอีก คั่วแล้วเอาออกอีก
คั่ว คั่วแล้วก็แกะ
คั่วกระต้ม
โอ้ คั่วแล้วก็จั่งเอา
แกะออกมากินเลย
เกาลัดอีสาน เกาลัดอีสาน เวลามาเกาลัดอะ
หมากมันใหญ่มันก็ใหญ่ หมากน้อยมันก็น้อย แกนมันน่ะ
นี่แหละเครือมัน โอ้ นี่เครือมัน
ส่ำบักโม่ล่ะ บักโม่
นี่แหละเครือมัน พุ้นน่ะ ลามไปนำเครือ
ไปก้านมีแมงขนุนจับอยู่ได้ดิ ใบมันนี่นะ กินใบมันนะ
เห็ดเบื่อเลย
บ่ กินได้เลย
เห็ดยังกินได้อยู่นี่ เห็ดเบื่อ
กินบ่ได้เห็ดอันนี้นะ กินก็ได้
กินแม่เขาเจ้าได้ไปค้างเหลืองเลยนะ
ขุดดินเลยฝังเลย
เห็ดหำฟานเหรอ มันคือเห็ดหำฟาน เห็ดบ่แม่นเด้อ
มันอยู่พุ้น เลาะพุ้น
บ่เบื่อดอก กินได้อยู่
ใจละพุ้น อยู่ใจละพุ้นเห็ดน่ะ มีคนนอนไล่
นี่ก็มี
เออ บ่ได้มาจักเทื่อเด้ ไปนี่ก็มี
เห็ดหยังพ่อแถวนี้
ละโงก
เห็ดละโงก
โอ้ มีเห็ดละโงกพร้อม
เออ เห็ดกอ
มีคนกล้าเข้ามาเก็บอยู่
โอ้ มีแล้ว กลางคืนเขาไต้ไฟอยู่มาเก็บเอา
บ่
เขาบ่ย้านเด้อ
โอ้ อยู่รอบปราสาททั้งพุ้นละ
เออ โอ้ นี่แล้ว ไต้ไฟไปมันตอบแสงไฟลงนี่ส่องง่ายตัว
โอ้ เขาเจ้า
มาก ผมย่างไปใส่รถ
ก้านเอาเลย
ก้านเอาเลย
โอ้ เห็ดละโงก
ก้านเห็ดยังเขาก้าน
เขาบ่ย้านดอก
เออ
เขาว่ามันบ่หลอกเทื่อ
ที่ภาษาบ่หลอก กันว่าทางหลอกอีก
ได้เป็นเงินโลดแล้ว
เออ ขายโลละเท่าใดเนาะ
โลละ 500 400
บาด เห็ดละโงก ละโงกหยังแน่ล่ะพ่อ ละโงกเหลือง ละโงกแดง
แดงเหลืองขาวมีเบิด
โอ้ มีเบิดเลย
หน้าศพเสร็จแล้วนะครับ
เห็ดเผิ้ง เห็ด
เชิญท่าน
เผิ้งก็บอก
เออ
เขา
เจ้าภาพได้ถ่ายรูปตรงหน้าเมรุนะ